เข้ามาแล้ว say hello กันนิดนึงนะคะ เข้ามาแล้ว say hello กันนิดนึงนะคะ มาทักทายกันในวันจันทร์ที่หนึ่งกุมภานะคะ จันทร์ที่หนึ่งกุมภาแล้วก็น่าจะเป็นวันที่หลายๆท่านอาจจะมีข่าวดีใช่ไหมคะ เพราะว่านี่ผ่านมาหลังสี่โมงเย็นแล้วนะคะ ก็แสดงความดีกับหลายๆท่านด้วยนะคะ ที่นะคะ ที่ถูกหวยนะคะ แต่หลายท่านที่ยังไม่ถูกไม่เป็นไรนะคะ ไม่เป็นไร เพราะว่าไม่เป็นไรครั้งนี้นะคะ ไม่ได้ เดี๋ยวเราก็ไปลุ้นครั้งหน้าได้นะคะ เพราะเดือนนึงมีต้องสองครั้งให้เราลุ้นถูกไหมคะ ก็เลยอยากจะมาทักทายทุกท่านในวันที่หนึ่งของเดือน แล้วก็เป็นวันดีวันจันทร์นะคะ หนึ่งของเดือนกุมภากุมภาพันธ์ วันนี้ค่ะ ก็อยากจะมาเล่าในเรื่องของเคล็ดลับนะคะ เคล็ดลับที่ว่าบางครั้งเราอาจจะพลาด แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่า เอ้ย เราทำสิ่งนี้ไปแล้วมันส่งผลกระทบยังไงนะคะ เหน่งเนี่ย ในฐานะที่เป็นลูกค้านะคะ ลูกค้าคนหนึ่งเนาะ ลูกค้าคนหนึ่ง เราก็อยากจะมาเล่าในฐานะของลูกค้าที่เราเจอประสบการณ์นี้มา แล้วเราก็ไม่อยากให้ เอ่อ ใครต้องเจอเหมือนเรา หรือคนที่กำลังเป็นเจ้าของธุรกิจขายของอยู่อะไรก็ตามเนี่ยค่ะ อาจจะไม่ ไม่รู้เรื่องนี้นะคะ หรือว่าเราอาจจะไม่เคยสัมผัสกับตัวเอง แต่เหน่งเจอมาแล้วเหน่งก็อยากจะมาเล่าให้ทุกท่านฟัง เรื่องนี้มันเกิดขึ้นกับเหน่งเมื่อประมาณ น่าจะประมาณสองเดือน สองเดือนที่ผ่านมาค่ะเราก็มีโอกาสได้ไปใช้บริการนะคะ ร้านทำผมร้านหนึ่งนะคะ ไปใช้บริการร้านทำผมร้านหนึ่งเนี่ย แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรไหมคะ สิ่งที่เกิดขึ้น อันนี้เรื่องเล่านะคะ ร้านทำผมร้านหนึ่งในจังหวัดระยองนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย เนื่องจากว่าเราเข้าไปเนี่ย เราอาจจะไม่ได้ทำอะไรที่เยอะมากมาย เพราะเราแค่ไปตัดผมนะคะ แค่ไปตัดผม แค่ไปตัดผม แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรไหมคะ ตัวเราเองเนี่ย เรารู้สึกเราสัมผัสได้นะคะ เราสัมผัสได้ว่า เอ่อ การบริการของเขาว่าแตกต่าง แตกต่าง อันนี้คือเราในฐานะลูกค้านะคะ เราในฐานะลูกค้าเราสัมผัสได้คือการบริการของเขาแตกต่างนะคะ แตกต่างยังไง พอเรานั่งปุ๊บเราก็สังเกตได้ว่า เอ๊ะ ทำไมเขาไม่ค่อย เอ่อ take care เราเท่าไร อะไรเท่าไรเลยนะคะ แต่ว่าเขากลับไป take care กับลูกค้านะคะ ลูกค้ากลุ่มหนึ่งที่เข้ามาทำสีนะคะ เข้ามายืด เข้ามาดัดนะคะ หรือทำอะไรที่เยอะกว่าเรานะคะ ที่เยอะกว่าเรา มันก็เลยทำให้เรารู้สึก เริ่มรู้สึกได้ จับความรู้สึกได้ มันก็เป็นความรู้สึกเนาะ เป็นความรู้สึกที่เกิดขึ้นนะคะ ซึ่งหนึ่งอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วอะ ถ้าวันนี้เราเป็นคนหนึ่งอะค่ะ ที่นะคะ ที่เปิดร้านนะคะ เปิดร้านหรือว่าบริการลูกค้านะคะ จะบอกว่าจริงๆแล้วลูกค้าทุกคนนะคะ มีความสำคัญนะคะ ความสำคัญเท่าเทียมกันนะคะ เท่าเทียมกัน และสิ่งที่สำคัญมากที่ลืมไม่ได้เลย คือพลังของการบอกต่อ วันนี้อย่าลืมว่าลูกค้าทุกคนนะคะ เขามีคนรู้จัก เขามี connection นะคะ เขามีสังคมของเขา เขามีเครือข่ายของเขาอยู่นะคะ ถ้าเราปฏิบัติดีหรือดูแลเขาดีเนี่ย เดี๋ยวเขาจะไปบอกเพื่อนฝูงเขา เขาเรียกว่าปากต่อปาก ถูกไหมคะ แต่วันนี้ถ้าเราดูแลลูกค้าไม่ดีอะค่ะ วันนี้เราไม่ได้เสียลูกค้าแค่หนึ่งคนนะคะ เราไม่ได้เสียลูกค้าแค่หนึ่งคนนะคะ แต่เรากำลังเสียนะคะ ลูกค้ากลุ่มใหญ่ไปเลย กลุ่มใหญ่หรือกลุ่มหนึ่งไปเลยนะคะ ที่เราแทนที่ว่าเราจะได้ เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะ ถ้าเราเป็นคนหนึ่งที่ ค้าขาย ขายของ ขายสินค้านะคะ เราจะต้องบริการลูกค้าทุกคนเท่าเทียมกัน ไม่ว่าลูกค้าคนนั้นจะอุดหนุนเราด้วยการซื้อของหนึ่งร้อยลูกค้าจะอุดหนุนเราด้วยการซื้อของ หนึ่งพัน นะคะ แต่อย่าลืมว่าทุกยอดการขาย ทุกยอดการสั่งซื้อที่ได้มา มันก็ทำให้เรารวมเป็นเงินก้อนใหญ่ถูกไหมคะ วันนี้เราคงอาจจะไม่ได้มีกำไรแบบวันละ หนึ่งพัน หรือ สองพัน บาท หรือเป็นหลักหมื่นหลักแสนได้ ถ้าขาดลูกค้าคนใดคนหนึ่งไป เพราะฉะนั้นลูกค้าเป็นฟันเฟืองสำคัญมากๆ ในการที่จะทำให้เราทำธุรกิจไปต่อได้หรือไม่ได้ ก็อยากนะคะอยากจะฝากไลฟ์นี้ไว้นะคะ แล้วก็อยากจะบอกทุกท่านด้วยนะคะ ที่วันนี้เราตั้งใจที่อยากจะมาเป็น เอ่อคนที่เขาเรียกว่าขายของให้บริการลูกค้านะคะ อย่างตัวเหน่งเองก็เหมือนกันเนี่ย ต้องยกตัวอย่างอย่างตัวเหน่งเองเนี่ย ต้องบอกเลยว่าวันนี้ค่ะมีโอกาสเปิดคอร์สสอนออนไลน์ถูกไหมคะ ซึ่งแต่ละคอร์สเนี่ยก็ราคาแตกต่างกัน คนที่เข้ามาเรียนก็จ่ายเงินแตกต่างกัน แต่สิ่งหนึ่งที่เหน่งจะคิดอยู่เสมอนะคะ เหน่งจะไม่ดูว่าวันนี้คนนี้จ่ายน้อยคนนี้จ่ายมากนะคะ แต่เหน่งจะดูว่าวันนี้เราจะให้อะไรเขาได้มากกว่าที่เขาจ่ายมา เราจะให้อะไรเขาได้มากกว่าที่เขาจ่ายให้เรา อย่างเช่นวันนี้เขาจ่ายมาให้หนึ่งเท่า เราต้องกลับคืนไปให้ลูกค้าถึงสามเท่านะคะ แล้วก็คิดง่ายๆ อันนี้สำคัญมากนะคะ คิดง่ายเลย ถ้าวันนี้ค่ะ สิ่งที่เราให้ลูกค้ามันมีประโยชน์กับเขา เหมือนเขาให้ใจเรามาหนึ่ง เราให้กลับไปสาม เชื่อเถอะค่ะ ว่าเราจะได้ลูกค้านะคะ ที่ต่อเนื่องได้ลูกค้าประจำ แล้วก็สามารถสร้างนะคะ สร้าง connection กับลูกค้าได้แบบยั่งยืนนะคะ อย่ามองว่าวันนี้มันเป็นการแลกเปลี่ยนกันเท่านั้น แต่อยากให้มองว่าลูกค้าก็เหมือนเปรียบเสมือนคนในครอบครัวของเรานะคะ เปรียบเสมือนญาติพี่น้องคนที่เรารักและเราก็ควรที่จะเป็นที่ปรึกษาที่ดีให้กับลูกค้า อย่าเอาเปรียบลูกค้า อย่าแสดงให้ลูกค้ารู้สึกได้ว่าเออเรามีเขาเรียกว่าสองมาตรฐานในการบริการลูกค้า วันนี้ลูกค้าอาจจะไม่พูดนะคะ วันนี้ลูกค้าอาจจะไม่พูด แต่เขารู้สึกได้นะคะ แต่เขารู้สึกได้ แต่วันนี้ลูกค้าเขาจะไม่พูดกับเราโดยตรง ถ้าเกิดเขาไม่พอใจ แต่เขาอาจจะพูดกับใครอีกหลายคนว่าเราบริการไม่ดีเลยนะคะ ก็จะทำให้เราเสียกลุ่มลูกค้าไป นี่นี่คือเรื่องสำคัญนะคะ ที่เราอยากมองเพราะฉะนั้นการบริการลูกค้าการบริการนะคะ มีหลายมาตรฐานนะคะมาตรฐานคือลูกค้าทุกสำคัญลูกค้าทุกคนสำคัญ เพราะเป็นคนลูกค้าและหนึ่งก็มีลูกค้าด้วย เปิดออนไลน์ เราขายกันถูกไหมคะก็มีเหมือนกัน สิ่งที่เราทำมาเสมอก็คือเราบริการลูกค้าทุกอย่างเท่ากันอย่างเทียมกัน อันนี้คือหัวใจของนักขาย คือหัวใจของนักขาย ก็คอร์สที่มีชื่อว่าขายด้วยหัวใจนะคะ ซึ่งเป็นที่ที่หนึ่งเปิดสอน การขายด้วยเราใจใส่ลูกค้า เราต้องใจใส่ลูกค้า และเราต้องเข้าขาดูว่าลูกค้าการอะไรก็แก้ปัญหาเขาให้ได้เท่านั้นเอง เราก็จะสามารถสินค้าขายการของเราได้ ถ้าแก้ให้จุดที่ลูกค้าปัญหานะคะ ลูกค้า แต่ที่สำคัญมากก็คือเราต้องความจริงกับลูกค้า มีความจริงใจกับตัวอย่างอย่างเช่นอย่างเนี่ย คอร์สออนไลน์ทั้งหมดสอนก็จะมีในเรื่องทักษะ Facebook การไลน์ถูกไหมคะทักษะเรื่องของพูดไลฟ์สดทักษะเรื่องของขายวันนี้คงไม่ได้ขายเราคงไม่เทิร์นตามตำราถูกไหมคะมีแค่ตำราไว้เป็นกายแต่วันนี้รู้ว่าลูกค้าที่เข้าเนี่ยปัญหาเขาคืออะไรปัญหาคืออะไรนะคะเขาจ่ายเงินเนี่ยเขามีขวางอะไรกับคอร์สนั้นนะคะต้องสอนแล้วก็หาวิธีนะคะให้ตรงตอบของนี้หรือการของเขาได้หน้าที่ของโค้ชนะคะหน้าที่ของคือดึงศักยภาพของเขาออกมาดึงศักยภาพของลูกค้าที่เรียนออกให้เขาใช้ภาพได้ถูกไหมคะเขาก็รู้สึกว่าวิเนี่ยเงินที่เขาจ่ายมันค่ามากมันคุ้มมากเพราะฉะนั้นการเรียนการสอนที่หนึ่งสอนเราจะไม่ได้แค่สอน ให้เขาไปทำทำทำแต่เราจะมีว่า coaching เขาทำเรามาคุยเขาไปทำเป็นการสื่อ two way two way communication ถ้าในภาษาของการสื่อสารคือการสื่อสองทางปรับจากคอร์สออนไลน์ทั่วไปที่หนึ่งเคยเรียนไลน์ที่ทัวร์เรียนเนี่ยก็คือแล้วเราก็ฟังก็มาทำเราก็จะไม่มีที่ปรึกษาแต่วันนี้คอร์สที่หนึ่งคอร์สที่แบบชิ่งนะคือไปทำแล้วมีปัญหากลับมาคุยกันที่สำคัญของการลงทำที่บ่อยแล้วก็สม่ำเสมอต่อเนื่องเราก็จะสามารถที่ เก่งในเรื่องของการใช้ Facebook การใช้ ไลน์ นะคะเก่งในเรื่องของทักษะการพูดเก่งในเรื่องของการไลฟ์สดบ่อยทำบ่อยทำตอนว่าเราจะชำนาญเสมอ นะคะแล้วก็ในเรื่องของทักษะงานก็ว่าจริงแล้วงานขายเป็นที่ง่ายถ้าเราเข้าใจงานถ้าเราเข้าใจเราถ้าเราไม่เข้าใจยากเราจะสร้างสิ่งที่ไม่โอเคนะคะเรื่องของลักษณะการขายที่ไม่โอเคด้วยนี่ค่ะก็อยากโอกาสนะคะที่โอกาสแล้วถ้าเป็นที่เราปัญหาของเราเออคือเรายังใช้ฟุกเป็นไลฟ์เป็นในการการตลาดจะเริ่มยังไงนะคะหรือเรารู้สึกว่าเราการพูดเราไม่ค่อยดีเราอยากพัฒนาให้ดีนะคะหรือในเรื่องของสดเราอยากนะแต่เราไลฟ์ยังไม่รู้จะเริ่มยังไงมองมุมไหนไงเราไม่รู้หรือแม้งานก็จะขายเอ๊ะจ่ายลูกค้าเข้าไปหายังไงจะ connect ลูกค้ายังไงนะคะก็รู้ด้วยกันได้นะคะเรียนรู้ด้วยกันหนึ่งเปิดกลุ่มห้าถึงก็มีแล้วก็เป็นเดี่ยวเรียกว่า private coach ก็มีเหมือนกันรู้ประมาณหนึ่งเต็มที่ก็เกินสามชั่วโมงอย่างกรณีสามชั่วโมงเนี่ยเราก็จะเป็นสอบทำไปพร้อมเนาะเราก็จะได้ไม่เบื่อด้วยนะคะสามารถในการฟังคนละสิบห้านาทีนะคะถ้าเนี่ยก็เข้ามาเรียนรู้ในคอร์สสามนี้วันนี้ค่ะอยากฝากไว้นะคะว่าเวลาบริการนะคะอย่ามีหลายมาตรฐานให้มีเดียวคือลูกค้าควรมีความเท่าเทียมนะคะก็ฝากว่าคนต้องสำคัญและถ้าเราสำคัญทุกคนเทียมกันคุณก็ใจลูกค้าที่มาของก็นะคะขายด้วยหัวมีก็เข้ามาเรียนรู้ด้วยกันค่ะ